ชื่อเมธิกานะคะ ชื่อเล่นชื่อแพ็กกี้เนาะมาจากบริษัทป๊อปนะคะก็ป๊อปเวอร์ไวนะคะ
ครับผม
เราเป็นบริษัทที่ทำทางด้าน digital entertainment นะคะ ก็จะมีธุรกิจที่ทำเป็น
อืมครับ
MCN ด้วย แล้วก็ตัวที่เป็น Advertising Agency นะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เราเพิ่งจะทำมาได้ประมาณ 2 ปี ก็คือจะเป็นตัว
ครับ
Pop TV นะคะ ที่
อ๋อครับ
เป็นแอปพลิเคชันสำหรับ stream พวกแอนิเมชันซีรีส์หรือว่าแบบพวก lifestyle content ต่างๆ ค่ะประมาณนั้น
อืม นี่ตำแหน่งงานที่มองหาอยู่เป็นด้านไหนครับ
ตอนนี้ก็คือเรากำลังหาเป็น PM อะค่ะ เป็น Product Manager นะคะก็
Product Manager ครับ
ตัว Product Manager อันนี้ค่ะ จะเป็นคนที่เข้ามาดูแลตัวแอปพลิเคชัน Pop TV โดยเฉพาะ
เอาที่ชื่อตำแหน่งก่อน ชื่อตำแหน่งตรงตัว
ครับ
Product Manager ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับระบบเจอประมาณ
ครับ ครับ
5,200 กว่าท่านนะ ทีนี้ synonym จับให้เรียบร้อย
ครับ
แต่ทีนี้เดี๋ยวดูชื่อแนะนำเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ก็ถ้าเป็น Assist เอาไหมครับคุณเมดิกา
ไม่ดีกว่าค่ะ คือจริงๆเราอยากได้คนที่ค่อนข้างจะ
ขอเป็น Manager มานะ
senior นิดนึงค่ะ
อ๋ออยากได้เป็น Manager มาเลยนะฮะ
โอเค senior นิดนึง ถ้าเป็นชื่อตำแหน่งอื่นๆล่ะครับ บางที่เรียกแตกต่างกันไปมีตำแหน่งไหนพอใช้ได้เหมือนกันด้วยไหมครับ
ครับ
คิดว่าไม่มีค่ะ เพราะว่าคือจริงๆชื่อที่มันจะคล้ายๆกันมันจะมี Project Manager นะคะ แต่ว่า
อืม
อันเนี้ยเราเน้นคนที่เคยดูตัว Product มาโดยเฉพาะเลยนะคะ
ครับ
เพราะว่า
เน้นโอเค
เขาจะต้องเป็นคนที่แบบมา release เรื่องของตัว Product Timeline ที่แบบเวลาที่แบบเราจะ release Product ใหม่หรือว่า release feature ใหม่อะไรเงี้ยก็ต้องได้คนที่ค่อน
ค รับ
โอเค
ข้างตรงนิดนึงค่ะ
ได้งั้นขอเป็น
ชื่อนี้เลย
product manager ตรงๆ ทีนี้เนี่ยถ้าในส่วนของ
ครับ
keyword นะครับ keyword เห็นบอกว่าตัว product จะเป็นตัว Pop TV ถ้า
อืม
keyword ที่ใกล้เคียง
ใช่ค่ะ
จะเป็นอะไรได้บ้าง digital content อะไรอย่างนี้ไหมฮะ
ตรงนี้ค่ะ เราอยากได้คนที่มาจากสายที่เป็น OTT Content เหมือนกันนะคะแต่ว่ากรณีที่ไม่ได้จาก
อืม
OTT Content นะคะจะเป็นพวก
ครับ
Digital Platform
ครับ
อย่างอื่นก็ได้ ที่อาจจะเกี่ยวข้องกับงานที่เป็นฝั่ง Entertainment เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
ครับ
Music หรือว่า E-commerce ก็ยังพอได้ประมาณนั้น
ครับ
โอเค digital platform นะครับ
ครับ
โอเคนะฮะเมื่อสักครู่คุณเมดิกา mention อะไร content นะฮะประทานโทษเมื่อกี้เสียงไม่ชัด
เป็น OTT ค่ะ OTT Content
OTT content อ๋อโอเค OTT content งั้นใส่ OTT content เข้าไปใน keyword ด้วย
ครับ
OTT ค่ะ Double T T สองตัว
OTT double T นะครับ over the top เนาะโอเค
OTT ครับ ครับ
OTT content ถ้าได้ OTT content ตรงถือว่าโอเค
ครับ
ถ้าเป็น digital platform อาจจะใกล้เคียงขึ้นมาหน่อย
ค่ะ
ครับแล้วมีคำอื่นด้วยไหมครับ
หรือว่าจากข้อมูลแนะนำด้านล่างที่มีตรง
Entertainment ก็ยังพอได้อยู่ค่ะ Entertainment หรือว่าแม้กระทั่งแบบเป็นพวก
Entertainment
e-commerce อะไรอย่างเงี้ยก็ยังพอได้อยู่
ที่ผมสอบถามถ้า e-commerce จะดูหลุดไปจากสายแบบ content อะไรอย่างเงี้ยงั้น
ใช่
ครับ
e-commerce ลบไปก่อนดีกว่าไหมฮะ
ไม่ใส่ ไม่ใส่
ได้ค่ะ แต่ว่าทีนี้ไอ้ตัวที่เป็นทางด้าน e-commerce อะจริงๆ มันจะมีความเหมือนกันอยู่นิดนึง
ครับ
คือมันเป็นตัวแอปพลิเคชันเหมือนกัน ซึ่งตอนนี้ค่ะใน
อ๋อโอเค
e-commerce หลายเจ้าค่ะ เขาก็จะทำเรื่องของแบบ
ครับ
social commerce อะไรอย่างเงี้ยที่มันก็แอบมีความคล้ายกันนิดนึงประมาณนั้น
โอเค โอเค
ครับ
ค่ะ
ได้ครับงั้นเดี๋ยวใส่เป็น e-commerce ไปด้วยอันผมเข้าใจมากขึ้นแล้วโอเคอันนี้ว่าเขาต้องมาตัว
ครับ ครับ
develop ตัว app ตัว product
ใช่ฮะ
โอเคงั้นเดี๋ยวประมาณนี้แต่ผมคิดว่าตัว
ครับ
entertainment น่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตลงออกให้นิดนึงราะว่า
ครับ
ค่ะ
entertainment มันจะกว้างนะครับแต่เราอาจจะไป scope ของฟิลเตอร์ทีนี้เดี๋ยวดูผลลัพธ์เลยดีกว่าผมว่าประมาณนี้ก่อนดีไหมครับแต่ว่า keyword ด้านล่างมีอันไหนใกล้เคียงไหมฮะแต่ว่าไม่อยากให้เลือกคำที่กว้างจนเกินไปนะครับถ้าเป็นพวก
ครับ เราดูเบื้องต้น ครับ
e-payment อย่างนี้เอาไหมฮะมันก็อาจจะเป็นแอป
จริงๆก็พอได้ค่ะได้คืออะไรก็ตามที่มันเป็นดิจิตอลอะไรเงี้ยมันก็จะ
พอได้ โอเค
อืม
พอได้อยู่เพราะ
ครับ
โอ
ว่าคือจริงๆถามว่าแบบอะไรที่ตรงสุดมันจะเป็นตัว OTT content เนาะแต่ว่าเราเข้าใจว่าตลาดเนี่ยธุรกิจเนี่ยมันน้อยมากค่ะ
เค เข้าใจ
อืม
ดังนั้นก็ open ขึ้นมานิดนึงค่ะ
โอเค
ครับ
อย่างนั้น e-payment กับ e-commerce ทางซ้ายที่ไม่มี dash เดี๋ยวทีมงานเพิ่มให้นิดนึงแล้วก็เดี๋ยวลองดู
ครับ
ค่ะ
ผลลัพธ์ก่อนแต่ผมคิดว่าเดี๋ยวอันนี้อาจจะกว้างนิดนึงแต่ถ้าเดี๋ยวเรา search แล้วถ้ามันติด e-commerce มาเยอะเดี๋ยวผมอาจจะตัดให้เหลือตัว OTT เป็นหลักด้วยนะครับนะฮะโอเคอันนี้ e-commerce มาอยู่แล้ว Product Manager โอเคดู keyword นิดนึงนะครับกดเพิ่มเติมให้ด้วยนะฮะทีมงานนะครับโอเค
ครับ keyword นะฮะ ครับ
e-commerce manager นะครับ
Commerce ครับ
Product Manager e-commerce นะครับ Product Marketing Manager นะ e-commerce คือถ้า e-commerce platform ไอ้พวกนี้ขึ้นมาเยอะ ถ้าเป็นสายสื่อนี่ผมขออนุญาตลองนิดนึง ถ้าเราตัด keyword มาเหลือเป็น OTT content จะถามนิดนึง จริงๆ OTT content มีคำอื่นที่ใกล้เคียงไหมฮะ ถ้าเป็นแบบ Internet content อะไรอย่างเงี้ยพอได้ไหมหรือว่ามีแบบ
ก็น่าจะพอได้หรือไม่ก็แบบลอง search คำว่าแบบ streaming อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเคใช่ streaming โอเค
ยังพอได้อยู่ ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราตัดเกี่ยวกับ
ครับ E-commerce
digital platform
ครับ
e-commerce ไปก่อนนะที่มันอาจจะก๊อปเก็บไว้ให้นะครับ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาOTT content แล้วเราลองเป็น
ขอเพิ่ม OTT เฉยๆเข้าไปด้วยได้ไหม
ลองดูก็ได้ครับ
ค่ะได้ค่ะ
OTT นะฮะ แล้วก็ streaming นะครับ
ครับ
อืมค่ะ
จริงๆ ลองเป็น over the top ตรงๆ ไปด้วยก็ได้นะ แต่มันจะเป็น over dash the แล้วก็
ได้ค่ะได้
ครับ
dash top นะเดี๋ยวทีมงานพิมพ์เพิ่มให้นิดนึงนะครับ
ค่ะ
ครับ
ลองดูนะครับ ถ้าเจอน้อยเดี๋ยวเราอาจจะกลับมาที่ e-commerce platform อะไรพวกนั้นนะฮะ
นี่ก็เป็นกระบวนการหนึงนะตอนแรกเราจะใส่ตัว keyword ไว้ค่อนข้างกว้างก่อนแต่เมื่อพอเรามาดูผลลัพธ์แล้วอาจจะใช่หรือไม่ใช่เราก็มีการปรับตัว keyword นี้ให้ตรงกับที่เราอยากได้มากขึ้นนะครับ
โอเคนะครับ อย่างคนแรกคนแรกติดคำว่า streaming นะครับ
ครับ
แล้วก็สไลด์ลงมาคนต่อมานะ
ครับ
ดูเพิ่มเติมนิดนึงนะ ทีมงานกดดูเพิ่มเติมตรง keyword คนที่ 2 ให้ด้วยนะครับโอเค streaming โอเค อันนี้จะมา
ครับ
gaming streaming โอเค executive product โอเคอย่างนี้ OTT on ขออนุญาตไม่ mention brand นะครับ ลองกดดูเพิ่มเติมให้นิดนึงนะครับทีมงาน
ครับ
โอเค แล้วก็สไลด์ลงมานะครับ
ครับอันนี้จะสังเกตว่าเจอในไฟล์แนบด้วยนะ
อันนี้เป็น live streaming โอเคก็จะเป็นอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเป็น
ครับ
e-commerce น่าจะเยอะกว่านะครับ ทีนี้ตำแหน่งนี้งั้นเดี๋ยวทีมงานอาจจะลองใส่พวก keyword ที่เป็น e-commerce กลับมาให้ก่อนนิดนึง แต่ถ้าพวก requirement ต่างๆ คุณเมดิกาอยากลองอะไรเพิ่มเติมด้วยไหมครับ
ถ้าเป็นอื่นๆนะคะคือจริงๆเราเข้าใจว่าคนที่มาจากสายเนี่ยค่ะก็น่าจะใช้ตัวแบบพวก
ประสบการณ์อะไร ครับ ครับ
framework อะไรคล้ายกันเนาะอย่างแบบพวก InVision พวก Balsamiq อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไร
ครับ
อีกอย่างหนึ่งที่ต้องเน้นคือภาษาอังกฤษนะคะต้องได้ค่อนข้างดีเลยเพราะว่าอันเนี้ยต้องทำงานตรงกับฝั่งเวียดนามนะคะกับ
ครับ อา
Head Office เราเนาะจะต้องแบบคุยกับฝั่งนั้นตลอดเลยเงี้ยแทบทุกวันเลย
ครับ
งั้นภาษาอังกฤษเอาแค่ไหนครับจำเป็นต้องมีคะแนนสอบไหมหรือว่าแบบถือว่าสื่อสารได้ก็โอเค
เอาเป็นสื่อสารได้แล้วกันค่ะ
ถ้าสื่อสารได้เดี๋ยวทีมงานเลือกทักษะภาษาอังกฤษให้นิดนึง
ภาษาครับอันนี้เป็นการกรองในเรื่องของภาษานะครับซึ่งก็จะมีให้เลือกหลากหลายแบบนะฮะ
ถ้าสื่อสารได้ผมแนะนำเลือกอันที่2กับอันที่3ก็คือถ้าจบนานาชาติหรือจบต่างประเทศอย่างหนึ่งนะครับหรือในระดับความชำนาญเอา
ครับ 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 อา
D ขึ้นไปไหมครับ D จะเท่ากับ advanced นะฮะ
หรือต้องดี
หรือเอา fluent
เป็น
ครับ
ก็ fluent ก็ดี
เอาเป็น ดีขึ้นไปก็ได้ค่ะ
ดีขึ้นไปก็ได้นะครับ
โอเค advanced นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราเลือก 2 อันนี้นะ
ซึ่งจริงๆตัวการกรองทักษะด้านภาษาแบบนี้นะฮะก็เป็นฟิลเตอร์หนึ่งที่อาจจะไม่ได้เจอในเว็บไซต์อื่นต้องเรียนตามตรงนะครับแต่ว่าในของ Top Gun เนี่ยสามารถกรองได้จริงๆนะฮะ
ตัดไปประมาณ100 คนนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของคนที่ได้ภาษาอังกฤษด้วย
ครับ ครับ
นะครับ Product Manager E-commerce นะฮะ Product Marketing Manager นะครับ
ครับ
E-commerce Platforms คือถ้าเป็น e-commerce อะเยอะ
ครับ
แต่ว่าถ้าเป็น
ครับ
OTT อาจจะต้องลองหลายวิธีนะครับ เพราะว่าคุณเมธิอาจจะต้องลองไป
ครับ
search เหมือนที่เราเคยสาธิตให้ในตำแหน่งอื่นด้วย อาจจะลองเป็น keyword pure ๆเราอาจจะลองชื่อตำแหน่งดูอันนั้นก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งแต่ถ้าจริงๆ
ครับ
ถ้ายืดหยุ่นคนที่มาจากสาย e-commerce แล้วเขาทำ digital application อะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าน่าจะประมาณนี้ แต่ว่าที่เหลืออาจจะต้องไปเลือกดูว่าใครที่เราชอบนะฮะ
ที่สุด ครับใช่ฮะ
แต่ผมคิดว่าวิธีการจะประมาณนี้นะครับแต่คุณเมธิกาดูจาก
ครับ
keyword ดูจากผลลัพธ์ประมาณนี้แล้ว happy หรือยังมีอะไรอยากเพิ่มเติมไหมครับ
ครับ
โอเคแล้วค่ะ
โอเค
วันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ จริงๆที่คุณเมธิกาให้ไอเดียมาจริงๆ อันนี้ก็ถือเป็นอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับ
ครับ
เพราะว่าบาง
ครับ
position คือถ้าเราจะไป
ครับ
fix กับเขาเรียกว่า product หรืออะไรที่เป๊ะๆเนี่ย
ครับ
มันก็อาจจะทำให้เราเหนื่อยมากหน่อย แต่ถ้าสมมติมันมีธุรกิจอะไรที่ใกล้เคียง adapt apply กันได้อะครับ
อืมใช่ครับ ยืดหยุ่น ครับ ครับ ครับ
ใส่ keyword พวกนั้นไปด้วย ผมว่าจะช่วยได้เยอะเลย
ครับ